วันนี้จิบกาแฟเนี่ยมาอัปเดตชวนชมของน้าเล็กหน่อยนะ ก็เป็น ชวนชมโชโคดนะที่น้าเล็กเอามาเลี้ยงไว้ ใบสวยโขดสวยนะ แทงดอกออกมาด้วยโอ้โห ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ พามาสุขใจกับแบบ จิบกาแฟแล้วมีความสุขกับไม้ของเรานะ เนี่ยก็เป็นชวนชมของน้าเล็กที่ เลี้ยงไว้โชว์โขดนะโชว์โขดโชว์ใบโชว์ดอกเนี่ย มันก็ได้หลากหลายนะใบสวย กิ่งสวย ดอกสวยอีกต่างหาก แล้ววันนี้เราก็ได้มีความสุขเพิ่มก็คือว่า เขาแทงดอกนะ ดอกออกมาสวยมากเลย น่าจะเป็นประมาณว่า ดอกสีออกแดงๆ ก็รอชมกันต่อไปฮะนะว่า ดอกของเขาจะสวยขนาดไหน บรรยากาศเช้าๆนะ ตื่นขึ้นมาก็ ถือกาแฟสักแก้วนะ เดินชมธรรมชาติ มาชมผลงานของเรานะ ผลงานน้าเล็กที่ ทำไว้ อันนี้ไม่ใช่ของน้าเล็กนะ <laughs> นี่ของ นี่ของพี่นิดพี่วินิตนะ ของน้าเล็กมีอยู่จิ้วเดียวนะ นี่ โอ้ เห็นไหมฮะ เจ้า กระป๋อมน้อยนี่นอนหลับตาพริมสบายๆอยู่ตรงนี้ เพลินเลยนะ อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขอย่างนี้แหละ สัตว์เขาก็อยู่กับเราได้นะ แต่วันนี้ เนี่ย ไม้สวยๆของน้าเล็ก เป็นไม้โชโคดนะน้าเล็กตั้งใจทำโชโคดเห็นไหม โขดสวยๆ กำลังเริ่มงามแล้วนะ คือเดิมเขาทิ้ง แล้วสภาพของมันแย่นะ น้าเล็กก็เลยเอามา modify ใหม่นะทำเป็นไม้โชว์โขดไปเลย สังเกตรากเนี่ยรากเล็กเนี่ยเห็นไหม แตกเขียวๆแล้วนะเห็นไหมแตกเขียวๆสภาพเก่าๆที่ เคลือบอยู่ เป็นสีขาวๆนะ เทาๆอ่ะ มันเริ่มแตกเห็นไหม แสดงว่ารากเขาใหญ่ขึ้นนะ เห็นไหมตัว อันนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหม รากเริ่มแตกเริ่มใหญ่ขึ้น นี่แหละ บำรุงปุ๋ยดีนะพี่วินิตช่วยดูให้ด้วยนะ แล้วเอามาดูนี่เห็นไหมใบแบบโห สวยมากๆนะใบแบบใบใหญ่มันเลย กิ่งก็เริ่มยืดนะสวย เห็นไหมฮะ เริ่มออกดอกแล้วดอกสวยด้วย ดอกใหญ่ ต่อไปทุกกิ่งก็จะมีดอกเหมือนกันหมดนะ นี่แหละฮะความสุขฮะนะ ปลูกต้นไม้แล้วไม้เราเจริญงอกงาม ได้ ดังที่เราคาดหวัง เราก็จะมีความสุข การปลูกต้นไม้เนี่ยทำให้จิตใจเรานะผ่อนคลายทำให้จิตใจเราสบายสบาย ยิ่งดูยิ่งสุขใจฮะ ก็มาแบ่งปันกันนะฮะใครที่ ชอบต้นไม้นะมาจิบกาแฟกับน้าเล็กแล้วก็ชมต้นไม้ไปด้วยนะ ก็คอยดูฮะอีก สองสาม วันก็จะเห็นดอกสวยๆเดี๋ยวน้าเล็กก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ